วันนี้เราพามาเที่ยวแม่น้ำครับ อยู่ใกล้ๆกับร้านกู๊ดวิว จะได้ปลาไหม เดี๋ยวรอดูครับ หัวกุ้งครับ กุ้งใหญ่ครับ
กุ้งครับกุ้ง สวยๆ การฝึกจากทุ่นเป๊ะนะครับ ตกทุ่นเป๊ะถูกเป๊ะ ได้กุ้งแม่น้ำ อย่างสวยเลยครับ โอ้โหแกะก่อนครับ
สุดยอดครับ วันนี้ดวงดีครับ
แกะให้ป่ะ